การดูว่าดินที่เราจะใช้ทำบ้านดินใช้ได้หรือเปล่า เหนียวไหม ให้ทำลักษณะนี้ก็ได้นะคะ มีหลายวิธี แต่วิธีของเราทำแบบนี้นะคะ เราบีบบีบบีบ มันจะเป็นก้อนๆนะคะ รู้เลยว่าเป็นดินเหนียว แล้วก็ลองจุ่มลงไปในน้ำ เสร็จแล้วถ้ามีดินติด มากับมือเราบ้างเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสมมตินะคะ สมมติว่าจุ่มลงไป เป็นลักษณะที่จุ่มลงไปปุ๊บ อันนี้เราล้างมือเลยปุ๊บ มันไม่มีเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าใช้ไม่ได้ คืออันนี้มันใช้ได้ มันก็เลยจะมีดินเหนียวติดมาที่มืออีกครั้งนะคะ ขยำขยำ เนี่ย พอเราจุ่มลงไปปุ๊บ อ่า เนี่ยค่ะใช้ได้